ลัสเซ่ แหม่ แม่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 
เติมทีทีจะเลยอ๋ออ๋อบักเก็ตบักเก็ตบักเก็ต
จะรันเสียเมียคักกว่า จะรันเสียเมียแน่เลย <laughs> โอ้แม่งโคตรร้อนเดี๋ยวดูดูจะรันซี่ขาป่ะนั่น ซี่ขาป่ะนี่ล้อมันก็สายวะโอ้ยมาแซงกันดูทุกคนครับ Let's go ผมไม่กล้าขับแรงเลยครับไอ้กลัวที่หลังโค่นแตกกระจุยฮะอะไร อะไรนะ ไม่รู้อ่ะ ที่ตรงไหนตรงไหนเสียบ ไม่เคยไปอยู่ใช่ปะ เออ โอ้โหพวกพี่ผมตากล้องไปไอ้พวกโคตรแม่มึงเนี่ยที่ผมแบบขับชิวๆต้นครับไม่กล้าขับแรงไงเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเก็บตังค์ซื้อรถคันใหม่ด้วยครับคันแรงๆแล้วมาขับให้ทุกคนดูกันแรงๆเลยอันนี้แบบไม่รู้ประกวดว่าขับรถประกวดมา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 ดันไงผมกลัวอะไรเสียหายด้วยผมนะ เจ็ดน้อยได้แกมาละเลยเบอรี่เย็ดแฟมเสร็จแล้วกับบอดี้เจบอรี่บรีฮีไอฮีสวดไอฮีเขี้ยวเย้เย้ เออเริ่มเมื่อยแล้วล่ะโคตรแม่มึง โอ้ย ซอกหักซอกหักซอกหักซอกตรงบ่หรือมองได้นี่ เอาเดี๋ยว <laughs> กูว่าเราทั่วคนเมียงเลย กูกูจำไม่ได้เลยกูไม่ได้มานานหรอก ลัสเซ่ แหม่ แม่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  เอาขวดแมงกูนอนถอดแมงเหรอว้าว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 ซูเปอร์บคนนี่ เย้ยยังสุดใจกูเฉยไอเด็กเหลี่ยม เอาคนตั้งทางที่ใจเหรอวะ โง่อะไรเนี่ย โอ้กูปวดดัก ใส่หัวหัวแล้ว หัวแล้วใส่มันต่างรถเอาพ่อมึงไง ฮะ อะไร ขอให้ไปก่อนโอ้บอก เอาโคตรแม่งขึ้นนานฮอดเลยนี่ ขึ้นนานฮอดเถอะ ขึ้นได้ป่ะเออเอา โอ้ เชื่อโคตรสวยเลยครับดูดิ โคตรงามบรรยากาศโคตรงาม เอ๊ สวยป่ะ ถึงทางแยกแล้วก็มีจะถึงแล้ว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 เออ โคตรเท่โคตรเท่ เออโคตรปวดดากไอ้ อ๋อรถเริ่มเยอะแล้วตอนนี้เกิดเป็นตำดากไอ้เอ้ยจอดอะไรไว้เด็ก คือวรัตอีกสามกิโลเมตรแล้วโอ้ถึงแล้วครับสุดว่ะสุดว่ะ ตอนนี้เริ่มไปเห็นแบบตอนนี้เริ่มมองเห็นภูเขาแล้วครับผมเริ่มเห็นภูเขาแล้วแต่ผมไปกินเนี่ยมันเป็นแบบโอ้ signature ของขอนแก่นเหมือนกันนะอีกที่หนึ่งนะ มันเป็นบางแสนอะไอ้ว่าตรง ตรงที่เขาจัดอันเนี้ยจัดจัดอันอะไรอย่างวะอันอีสานเขียวผมนะเออผมไม่ได้มาหรอกไม่เคยมาทีแล้วผมแต่มันที่เดียวกันนะผมนะเป็นเขื่อนเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าอยู่คนละฝั่งกันเฉย โอ้โห โอเครถรถรุ่นใหญ่ไปทางไหนวะ เลี้ยวซ้ายเหรอเลี้ยวซ้ายเหรอ ว้ายแต่ยานฟูดจะลั่นงอหัวใส่ดิพี่ พี่รอหัวลงลงเลยใส่ร้องดิ ปกติมาผมผมมาแต่รถเก๋งรถผมนะขอทางเลยครับขอทางเลยครับไอ้ครับผม ว้ายเฮ้ย แม่งเอ้ยบอกกูช้าเหรอ หามงเอ้ย ไอ้ ไอ้เอ้ยลงเต็มเลยรถกู โอ้เหมือนล้อสายรถครับ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเลยขี่ตำซึ่งสันลานหมา Come on. โอ้ยเฮ้ย โอ้โห ล้อกูดุ้งแน่เลย โอ้โอ้โคตรสวยเลยนะมุมเนี่ย เห็นมือเขาเต็มๆเลย สวยมากสวยมาก ผมไม่เคยมาเที่ยวกับเพื่อนอย่างนี้ด้วยครับไม่เคยมาแบบพาทีมงานมากินเลย โอ้โค้งงี้ดีวะ โอ้โหทางลง โอเค ไปเข้าเข้าไปก่อนเลยไปกินข้าวเลยแล้วเราเราจะนั่งซุ่มไหนอ่ะไม่เคยมาว่ะมึงนำเลยมึงนำเลยมึงนำเลย ก็คือที่ผมพามาเนี่ยก็เพราะว่าแบบว่าบางคนก็แบบอาจจะได้มากินบ่อยๆแล้วนะครับผมแต่ว่าบางคนก็แบบนานๆทีมากินเนี่ยอ่ะบักบาสบักพีบักจรันเนี่ยก็อาจจะได้มากินบ่อยแล้วแต่ว่าผม บักเก็ตเนี่ย บักเก็ตผมคิดว่า ถึงว่ากินแต่ว่าผมคิดว่าไม่น่าบ่อยด้วยนะ เพราะว่า มันก็ไม่ค่อยมีเงินนู่นครับเออผมก็เลยแบบอยากเออเห็นเห็นแบบเพื่อนๆแบบเนี่ยเห็นว่ามันก็เป็นเงี้ยแบบไม่ค่อยมีตังค์หรอกพวกเนี้ยผมก็เลยแบบเออไหนๆผมเริ่มมีเงินนิดๆหน่อยๆก็แบบอยากเลี้ยงที่แบบไม่ช่วยผมถ่ายคลิปในแต่ก่อนบ้างนะ ถึงทุกวันนี้แบบผมทุกวันนี้ผมผมอาจจะถ่ายเองก็ได้ แต่ว่าแต่ก่อนคือพวกนี้ก็ช่วยผมนะถ่ายคลิปแล้วผมก็บอกบอกเพื่อนว่าเออเดี๋ยวถ้าสมมติเรา ถึงหนึ่งแสน sub เดี๋ยวผมจะพาพวกมันมากินเนี่ยมามามาเที่ยวเขื่อน นะเราจะมีโอกาสพามาเที่ยวแล้วก็ นะผมนะก็แบบผมก็รู้สึกดีนะ มีความสุขเหมือนกัน เออเยี่ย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 ลองเลยพี่ลองเด้อมาแบบครอบครัวมาเนี่ยแล้วแบบก็มีความสุขแหละโอ้โหไม่มีความสุขว่าเรากับเพื่อนแล้วก็แบบโอเคแล้วก็เห็นเพื่อนแบบมันไม่ไม่ไม่ค่อยได้มากินอย่างพวกเนี้ยก็มีความสุขเหมือนกัน อ๋ออันนี้คือคนโบกรถด้วยนะครับเขาโบกให้เขาไปอย่างงี้เหรออ๋อ เออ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 อ๋อจอดข้างบนอ๋อกูก็ว่าอยู่ ผมอยากให้เอ้เอ้เอ้เราจอดเดี๋ยวดูครับเดี๋ยวมันจะเปื้อนไงเดี๋ยวสีมันลอก สุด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 จะได้แล้วอ๋อดูครับผมตอนนี้ก็มาถึงแล้วแม่งแม่งตกหลุมบักหลายเฮ้ย <laughs> ท่อด่าเลยไปตั้งตั้งตั้งคู่ดีกว่าผมพาพวกนี้ไปกินข้าวด้วยครับเดี๋ยวจัดไปตอนเดินไปกินข้าวเลยทุกคนครับไป โอเคผมทุกคนครับตอนนี้ก็หนีครับมาหนี่ไปกินข้าวกันผมไม่มีอะไรหรอก
เด็กลง
มึงพามาผิดร้านเถอะ
เขาบอกว่าทางขึ้นอีกคน
<laughs> บอกคุย แล้วจรันดูน้ำกูดูดิจรัน เติมทีทีจรันอ๋อเอออ๋อบักเก็ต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 เอออยากรู้ว่าถ้าสมมติกูโดดน้ำไปจะเป็นไงเพื่อน หาพ่วง คือตรงไหนพี่ นั่งตรงนู้นได้ตรงตรงนั้นตรงนั้นไปพ่วงพานั่งตรงเดียดว่าไป อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แหละ เฮ้ยเอ้ยผักจรันตกน้ำดีว่ากูอยากเห็นคลิปว่ะ
จะได้คลิปอ่ะ พี่พี่ล้มแล้วต้องเอาใครคนหนึ่งลงพี่พี่
โอเคครับจรันปิดคลิปดิจรันปิดคลิปดิปิดคลิปดิปิดคลิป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 ปิดโอ้พ่วงบอกไว้
เอามา